ไม่เจอกันหลายวัน เจ้านั้นอยู่ดีไฉน ลูกฮะ ไม่เจอกันหลายวัน เจ้านั้นอยู่ดีไฉน เจ้าเป็นเยี่ยงไร ทำไม ไม่ใส่ใจอาหารเลย ใส่ใจได้มา เคลียร์คออย่างเดียวนะ เก่งนะ ค่ายเล็กมาก แต่เขาเป็นตัวผู้นะชีต้า ชีต้าเป็นตัวผู้นะลูกเนาะฟังก็ชื่อชีต้า อาจหารชาญชัยอ่ะชื่อนี้ กว่าจะได้ชื่อชีต้านี่ไม่ธรรมดาเนาะ ต้องมีผลงานนะลูกเนาะ ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ใช่ไหม เนาะใช่ไหม เดี๋ยว ข้านวดให้ข้านวดให้ดูดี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  นวดนวดนวดโอ้ข้าทำสปามาแล้วนะ เล็กยังซิสปากมาแล้วนะ สปาข้า เยี่ยมนะไม่ใช่ธรรมดานะ เล็กมันยังบอกว่าลำเลยอ่ะพ่อลำเอาอีกเอาอีกนะ <laughs> เล็กไหมเอาอีกพ่อเอาอีกถูกใจถูกใจลำนะ เองจะไม่ถูกใจได้ไง ฮะ